ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อน เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวยกลับมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆทั้งหลาย สวัสดีค่ะ ยังไม่สองทุ่มแล้วง่วงแล้ว สวัสดีนะคะ น้องๆทุกท่าน สวัสดีค่ะ พบกันอีกเลยจ้า เจอกันอีกแล้วค่ะ เลขดีเลขเด็ดมาบอกน้องๆอีกแล้วค่ะ น้องๆค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้จดไว้เสียงซื้อฉลากค่ะ น้องๆทั้งหลาย อ๋อ ใบเสร็จ ใบเสร็จ สวัสดีนะคะ ได้ชุดสามตัวนะคะ วันนี้มีสามตัวค่ะ ชุดนี้มีสามตัวด้วยนะคะ น้องๆค่ะ สามตัว แล้วก็สองตัวค่ะ ชุดสามตัวให้น้องไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นจังใดเนาะน้องๆ กินข้าวกินปลากันหรือยังจ้า สองทุ่มแล้วเนี่ย สองทุ่มแล้ว เมื่อกี้เห็นเลขลาวออกแต่ไม่ได้ดูค่ะว่าออกอะไร ไม่ค่อยได้เล่นเลขลาว สวัสดีนะคะ มีชุดสามตัวเด้อจ้าน้องๆจ้า เดี๋ยวให้เตรียมจดไว้นะคะ ไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยานะคะ งวดสิบหกกันยา อัดคลิปก็ง่วงเหมือนกัน อัด วันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ทำมาก็มาหาเฮ็ด คลิปทำคลิปลง YouTube จ้า น้องๆค่ะ สวัสดีนะคะ จดเด้อจ้า สามตัวนะ ชุดสามตัว สี่เจ็ดเจ็ดนะคะ สามตัวนะ สี่เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดค่ะ ชุดสามตัวนะ สี่เจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด แปดห้าเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสองตัวนะคะน้องๆค่ะ ชุดสองตัวก็มี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสี่เก้าสี่ค่ะ เก้าเจ็ด ศูนย์แปดมีศูนย์ไหมน้องงวดนี้ น้องๆดูนะคะน้องๆค่ะ ชุดสามตัวบนสี่เจ็ดเจ็ดค่ะ สี่เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด ชุดสองตัวล่างเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เก้าสี่ เก้าเจ็ดศูนย์แปดค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทางช่องก็มาแนะนำมานำเสนอให้เป็นแนวทางนะคะน้องๆค่ะ เป็นแนวทางค่ะ เพื่อน้องๆชอบก็ไปหาซื้อฉลากไว้ค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เพราะทำเป็นแนวทางนะคะ ทางช่องทำเป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆคะ น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อฉลากไว้เลยค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เพราะเป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆค่ะ ชอบชุดไหนน้องๆก็หาซื้อไว้โหลดด้วยจ้ะ สามตัวบน สามตัวฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆดูเอานะ ดูอีกรอบ น้องๆจะได้ไม่ลืม เห็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลน้องๆก็หยิบจับไว้สักใบเด้อค่ะ เพื่อมีโชคมีลาภใหญ่ให้นะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ น้องๆที่เข้ามารับชมให้ป้านะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านเลย คนสวยๆทั้งนั้นเลย เข้ามารับชมให้ขอบคุณนะคะ ยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า คนดูเพิ่มขึ้นแล้วก็ดีใจแล้ว เพราะเราเป็นช่องเล็กๆเนาะ ช่องเล็กๆ ทำมาสร้างมาก็ผ่านมาได้ก็ดีแล้วค่ะ ก็ให้น้องๆเข้ามารับชมให้ก็โชคดีนะคะ น้องๆค่ะ ที่เข้ามารับชมให้ช่องให้ป้าค่ะ ป้าก็มีกำลังใจแล้วค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่มาเข้ามารับชมให้ป้าเด้อจ้ะ ป้าก็มีกำลังใจหาเลขหาหวยมาลงให้น้องๆอยู่ค่ะ น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้โหลดเด้อจ้ะ สามตัวบนก็สี่เจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด ลอตเตอรี่เดี๋ยวจะไปหาซื้อไว้เหมือนกันนะสี่เจ็ดเจ็ดเนี่ย ไม่ออกนานแล้วนะคะ เบิ้ลเนี่ย สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด ล่างก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์แปด ชุดนี้ก็เข้านะคะ น้องๆคะ น้องๆลองเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้โลดนะคะ งวดนี้ค่ะ งวดที่แล้วเขาก็ไม่ให้เข้านะคะ เจ้านี้ค่ะ ให้น้องๆพิจารณาดูนะคะ ชอบน้องๆก็หาซื้อไว้โหลดเด้อจ้ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสี่ แปดศูนย์ ศูนย์แปด เก้าเจ็ดค่ะ น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้โหลดเด้อจ้ะ ทางช่องก็ไม่นำมานำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ น้องๆชอบก็หาซื้อไว้โหลดเด้อจ้ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวมันหมดก่อนนะคะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ น้องๆ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ